เครื่องดื่มสุขภาพสามชนิดที่ยิ่งดื่มยิ่งพังอะไรพังสุขภาพของเราและท่านพังครับ ชนิดที่หนึ่งครับ น้ำผลไม้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบเลยว่า ถ้าเราเลือกหยิบมานะครับดื่มเพื่อความสดชื่นนะครับโดยที่ลืมดูฉลากข้างกล่องว่าในปริมาณหนึ่งกล่องมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ ฮัทบอกเลยครับว่า หวานแบบสุดๆดื่มแล้วสดชื่นแบบสุดๆแต่น้ำตาลก็พุ่งแบบสุดๆเมื่อร่างกายได้รับน้ำตาลเกินแน่นอนครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนนั้นนะครับให้กลายเป็น ค่าเลือดของทุกท่านที่แย่ลงเรื่อยๆครับ อย่างที่สองครับน้ำเกลือแร่ ที่หวานสดชื่นโดยเฉพาะนะครับใครเป็นสายวิ่งนะครับมินิมาราธอนฮาล์ฟมาราธอนหรือแม้กระทั่งว่ามาราธอนเวลาวิ่งหนักๆนะครับหิวน้ำนะครับอยากได้เกลือแร่นะครับลืมดูฉลากข้างขวดครับ หยิบไป เปิดฝากระดกและดื่มสิ่งที่เกิดขึ้นครับน้ำตาลเกินครับเผาผลาญไม่หมดครับ โรคเสื่อมถามหาแน่นอน อย่างที่สามอยากให้ทุกท่านระวังนะครับคือเครื่องดื่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งหลายตอนนี้มีสถิตินะครับพบแล้วว่าการดื่มเครื่องดื่ม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องดื่มเหล่านี้จะยังคงไปกระตุ้นอินซูลินนะครับในปริมาณที่สูงมากไม่ต่างจากการดื่มน้ำตาลเลยส่งผลให้นะครับตับอ่อนทำงานหนักเหมือนน้ำตาลเป๊ะทำให้ร่างกายนะครับเกิดการหยุด เผาผลาญนะครับเกิดการสะสมของก้อนเหลืองๆนะครับทั่วร่างกายทำให้สุขภาพท่านพัง ดังนั้นนะครับสามเครื่องดื่มยิ่งดื่มยิ่งสุขภาพพัง อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆนี้นะครับให้เพื่อนของท่านที่อาจกำลังจะเข้าใจผิดอยู่หรืออาจจะเพิ่งเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการการดูแลสุขภาพในช่วงวัยเลขสี่อัพเป็นกำลังใจทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดแชร์และกดบันทึกของท่านด้วยนะครับ